ชัยภูมิดีเซล ลูกพ่อแล อีสานบ้านเกิดลูกพ่อแลนะรถคันนี้เป็นรถคนบ้านเดียวกันกับไอ้เสมครับ ไอ้เสมเป็นคนบ้านเกิดจังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอบ้านขวาวนะบ้านข่าวบ้านเฮานะมารถคันนี้เป็นรถคนบ้านเดียวกันกับไอ้เสมขับมาขายจากจังหวัดชัยภูมิ เป็นนิสสันนอร่า NP 300 2.5 E ตัวสูง งบผ่อนเดือนละ 5,000 ตลอดสัญญานะมาลูกพ่อแลคนชัยภูมิบ้านเดียวกัน มาเบิ่งภายในดูอู้ภายในแมนยูพร้อมพุ่น <laughs> ภายในดำแดงนะครับ เกียร์6 สปีดสวยงาม รถบ่ชนบ่คว่ำนะได้เปิดแคปได้ ผู้ใดหานิสสันนอวาร่างบผ่อนเดือนละ5,000ได้ตัวสูงนะหิเป้ามาเอาคันนี้ครับดูไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมนะอุ่นช่อง3พร้อม โอ้ยโลโก้ขึ้นหลายเลยเนาะคันนี้เนาะ <laughs> เลขไม่เท่าไหร่โอ้ตาชึ่งเดี๋ยวติดเลยครับ แอร์เย็นฉ่ำไมล์ 45,000 กิโลเมตร ช่ำๆกิ๊บลิบสวยๆ แอร์เย็น โอ้โห เย็นๆ ข้างนอกเลย ยางใหม่เก็บ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เครื่องตัว E ตัวท็อปร่องแก้มเดิม เครื่องฝาครอบเครื่องตัว E เอารถค้นบ้านเดียวกันกับไอ้เสมครับนิสสันนอร่า NP 300 2.5 E ยกสูง ผ่อนเดือนละ 5,000 นะชัยภูมิดีเซล อีสานบ้านเกิดลูกพ่อแลนะจัดในทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพผ่อน5,000ไอเสมรถซิ่งจัดให้พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น